สวัสดีเจ้า วันนี้อัญจะทำเมนูหวานเย็นนะเจ้า เอาไว้ทานเล่นเนาะ อันนี้ใจ๊น้ำต้มสุกนะเจ้า เทใส่ภาชนะลงไปก็เทน้ำหวานลงไปนะเจ้า จะใจ๊สีแดงสีเขียวก็แล้วแต่ใผมักใผชอบนะเจ้า เติมนมสดลงไปเนาะ ยี่ห้ออะหยังก็ได้นะเจ้า อันนี้อัญต้องก๋านสีสันเนาะ บ่ได้ต้องก๋านความมันจากนมสดนะเจ้า ก็เลยใช้นมกระป๋องแทนนะเจ้า มาชิมดูว่าหวานพอประมาณหรือยังนะเจ้า ความหวานเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะเจ้า คนหื้อน้ำตาลละลายก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำหวานเย็นเฮาเนาะ เฮาก็มาตักใส่ถุงนะเจ้า ส่วนที่เหลืออยู่ในกานะเจ้า อันนี้ก็พับถุงเป๋นสองรอบนะเจ้า แล้วก็มาขยุ้มขยุ้มนะเจ้า สกิลก๋านรัดถุงยางอัญยังใช้ได้อยู่นะเจ้า ต้องป่องๆ เนาะ หวานเย็นต้องใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะเจ้า ถึงจะฮ้องเป๋นหวานเย็นต้นตำรับสมัยก่อนนะเจ้า สมัยก่อนเฮาจะใจ๊ถุงแบบนี้เนาะ แล้วก็กัดตูดเนาะเจ้า แต่สมัยนี้อาจจะใส่ในกล่องที่แบบเทใส่ไม้ไอติมอะ แท่งไอติมนะเจ้า สมัยก่อนบ่มีก็ใจ๊ถุงพลาสติกแบบนี้นะเจ้า อ้าว ใส่กาต้มน้ำง่ายกว่านะเจ้า บ่เลอะเทอะตวยเนาะ อ้าว เทใส่ถุงพลาสติกลงไปนะเจ้า เอาแล้วพับสองรอบนะเจ้า ขยุ้มขยุ้มนะเจ้า หนังยางรัดนะ หมุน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 นะเจ้า เรียบร้อยแล้วนะเจ้า วิธีแบบรัดถุงยางก็ง่ายๆ นะเจ้า อันนี้เป๋นแบบของกิ๋นเล่นโบราณเฮาแล้วเจ้า ตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนเนาะ สมัยเป๋นละอ่อนเนี่ยเจ้า เฮาก็จะมีหวานเย็นเนาะ น้ำแดง น้ำเขียว น้ำส้มนะเจ้า อันละ 2 บาทเนาะ สมัยเป๋นเด็กน้อยเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า หน้าต๋าหวานเย็นเฮาเนาะ ขั้นตอนต่อไป ใส่ตู้เย็น ใส่ช่องฟรีซนะเจ้า เดี๋ยววันพูกเมื่อเจ๊าเฮาจะมาดูหน้าต๋าหวานเย็นเฮาเป๋นจาใดนะเจ้า อ้าว ปิดตู้เย็น รอพรุ่งนี้เช้า เจ๊าแล้วนะเจ้า มาเปิดดูเป๋นจาใดพ่องนะเจ้า อ้าว แข็งหมดแล้วนะเจ้า คืนเดียวเนาะ ก็เป๋นไอติมหวานเย็นแล้วเจ้า พร้อมกิ๋นได้เลย